สวัสดีครับทุกคนนะครับ ช่วงนี้ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับ ก็คือเรื่องโควิด สิบเก้า กำลังระบาดช่วงนี้ แต่ละคนก็หา แอลกอฮอล์เช็ดมือหาหน้ากงหน้ากากกันยากนะครับ ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพดีๆนะครับ ยังไงถ้าไม่จำเป็นอย่าออกจากบ้านนะครับ แล้วก็แน่นอนพอเราออกจากบ้านไม่ได้เราไม่ค่อยมีคลิปอัพลงเลย เราก็เลยจัดการสั่งจอมาครับ จอเป็นจอคอมนะครับ LG Ultra Monitor ยี่สิบเก้า รุ่น ดับเบิลยู เค หกร้อย นะครับ มันอาจจะหายากนิดนึงอ่ะจอรุ่นนี้ ถามว่าทำไมเราถึงซื้อจอรุ่นนี้นะครับ เพราะว่าปกติเราใช้สองจออยู่แล้ว แต่ทีนี้เราคิดว่าใช้อยากใช้จอเดียวดีกว่า แล้วก็คือเราสั่งอุปกรณ์คอมมาแล้ว เดี๋ยวจะประกอบคอมใหม่เพื่อทำงาน ตัดต่อคลิปให้เพื่อนๆไว้ได้ดูกันนะครับ ก็คือเครื่องเก่ามันก็เริ่มเริ่มจะไปแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะมีคลิปของการประกอบคอมมาให้ดูอีกทีนะครับ ทำไมเราถึงตัดสินใจซื้อจอรุ่นนี้นะครับ ก็เพราะว่า ข้อแรกเลยคือ sRGB ครับอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะทำให้ภาพที่ออกมาจากจอนี้สีค่อนข้างตรงกับภาพความเป็นจริงที่ตาเห็นนะครับ สัดส่วนอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า นะครับ แล้วก็เป็นจอแบบ ips เนาะ รุ่นมันอาจจะเก่าไปหน่อยนะ แต่คือด้วยงบประมาณแค่ หกพัน กลางๆ หกพัน กลางๆ ถึงไม่เกิน เจ็ดพัน ครับ ก็คือราคามันดั้มลงมาค่อนข้างเยอะ เพราะว่าจอมันอาจจะเก่าหรือมันจะอาจจะค้างสต็อก แต่เราเห็นสเปคแล้วเราคิดว่ามันก็น่าจะดีแหละ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องให้ดูนะครับว่าข้างในมันมีอะไรบ้างเนาะ อืม นะ นี่ด้านบนก็จะเขียนนะครับ LG Ultrawide Monitor ครับ แล้วก็พร้อมชื่อรุ่น ยี่สิบเก้า ดับเบิลยู เค หกร้อย อืม หน้ากล่องก็จะประมาณนี้ พอแกะถุงออกมาครับ ข้างในก็จะเป็นใบเสร็จนะครับ จากร้าน com7 เนาะ ก็จะมีชื่อ แล้วก็มีวันที่ มีที่อยู่ พูดง่ายก็คือถ้ามีปัญหาอะไรก็เราสามารถถือใบเสร็จแล้วก็ไปที่ร้าน com7 ได้เลยนะ ตัวนี้ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเปลี่ยนตัวได้ภายในเจ็ดวันนะครับ ก็ข้างกล่อง เช็คดูดีๆว่าข้างในข้างๆแกะมาหรือเปล่านะครับ ด้าน ด้านหน้ากล่องก็จะมีชื่อรุ่นครับ ประมาณนี้เรียบๆเลย ไม่มีอะไร ด้านหลังก็เหมือนกัน มีชื่อรุ่น LG Ultrawide Monitor เราก็เช็คดูว่าเออรุ่นมันใช่รุ่นที่เราสั่งมาไหมนะครับ ก็โดยรวมก็ใช่นะครับ แล้วก็ ด้านข้างก็จะมีเพจ เพจข้อมูลต่างๆนะครับ เขียน เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นู่นนี่นั่น มีผลิตที่อินโดอินโดซีลง serial อ่ะ แกะต่อ เนี่ยครับ ข้างหน้ากล่อง นี่หน้ากล่อง ข้างในกล่องก็จะมีอย่างนี้นะครับ มีเป็น ตัวนี้เป็นขานะ ตัวนี้เป็นฐานครับ ตัวนี้เป็นฐาน ห่อพลาสติกมาอย่างดี ทั้งขาและฐาน แล้วก็จะมี ส่วนของสายนะครับ สายที่จอตัวนี้ให้มานะครับ ก็จะมีสายอะแดปเตอร์ไฟครับ สีขาวนะ ดูดิ สีขาว ค่อนข้างสวยเลยเด็แล้วก็จะมีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ แถมมาให้ จากนั้นก็เป็นสายต่ออะแดปเตอร์ครับ สายต่อปลั๊กกับอะแดปเตอร์เนาะ ก็มีคู่มือการรับประกันครับ บริการฟรีนู่นนี่นั่น บัตร warranty สินค้านะครับ แล้วก็มีน็อตสองตัว น็อตเนี่ยสองตัว จากนั้นก็เปิดออกมาครับ แต่แดมพระเอกของเรา จอ นี่ ยี่สิบเก้า นิ้ว มันยาวนะครับ มันไม่ใหญ่มาก ไม่แน่ใจว่าถ้าเทียบกับตัว ยี่สิบสี่ นิ้วมันจะต่างกัน เยอะไหมนะ แต่เราถ้าถ้าที่เราดูคร่าวๆนะ เราก็ว่าโอเคอะ เนี่ย ความจริงดูในรูปอะจอมันน่าจะใหญ่กว่านี้นะ ก็ในถุงจอก็จะมีการ test gamma มาให้ดูนะครับ grayscale สีนู่นนี่นั่น เขาจะมีใบ test ให้ดูเนาะ นี่ครับจอ สวยงาม สีขาว ด้านหน้าเป็นสีดำครับ ข้างหลังเป็นสีขาว ข้างหลังก็จะมีพอร์ตให้ต่อนะครับ พอร์ตที่เขามีมาให้ก็จะมีเป็น Display Port ครับ หนึ่ง พอร์ต แล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง เอช ดี เอ็ม ไอ สอง แล้วก็มีสายต่อรูต่อหูฟังนะครับ แล้วก็มี รูต่ออะแดปเตอร์ แค่นี้ มีเท่านี้ ก็คือเราเราก็ใช้แค่นี้แหละ เอาจริงๆ เราไม่ได้จะ ใช้อะไรเยอะมากมายนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลอง มาประกอบให้ดู เดี๋ยวเราประกอบขาให้ดูนะครับ อืม เดี๋ยวประกอบ ขา ก็ยังไงก็หาอะไรมาลองจอไว้ก่อนนะครับกันจอเรา มี ข้อผิดพลาดขึ้นเนี่ยมันคู่มือเขาก็บอกอยู่แล้วว่าห้ามจับมือที่จอแบบตรงๆนะครับ มาเริ่มประกอบกันเลย ขาตัวนี้ให้มาเป็นแบบแนว curve นะครับเพื่อให้รับเข้ากับจอเนาะมันดู ดูแบบหรูหรา ถ้าเทียบกับสเปคจริงๆนะ ถ้าพูดจริงไอ้จอ curve อะส่วนใหญ่มันก็อยู่ที่ประมาณ ห้าหกพันแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ แต่พอเราเทียบดูราคาจริงๆตัวนี้ก็ถือว่าอยู่ในราคาที่ถูกนะ และได้แบบ ประมาณเนี้ยจอ curve ส่วนใหญ่ปกติจะอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาท ตัวนี้ก็อาจจะเป็นเพราะรุ่นมันเก่าลงแล้วแหละครับ รุ่นมันเก่าหน่อย แต่ก็ยังใช้ได้ดี ตัวฐานถ้าดูเป็นเหมือน พลาสติกครอบกับ เหล็ก เหล็กอีกทีนะ เหมือนพลาสติกครอบกับเหล็กอีกที แต่เราก็ไม่ได้ อันนี้ขนาดนั้นหรอกครับ นี่ตัวนี้ก็พลาสติกแน่นอน ชัดๆ นี่ครับก็ยึดน็อตเข้าไปสองตัว อย่างนี้ ยึดน็อตเข้าไป แล้วก็ใส่ขาตัวนี้ครับยึดเข้าไปข้างหลัง ข้างหลังก็จะมีเกลียวอยู่นะครับมีเกลียวยึด ง่ายๆตัวนี้ไม่ต้องใช้ไขควงไม่ต้องใช้อะไร ก็ผลิตต้นปีเนี่ยมันก็ไม่เก่ามาก ผลิตวันที่สิบสี่เดือนหนึ่ง ตอนแรกเราคิดว่ามันมันเก่าเก่าประมาณเป็นเป็นปีอะ แต่ดูวันผลิตแล้วก็ ไม่เก่าขนาดนั้น อ่ะ เปิดดู ตั้งนะครับ ตัวจอก็พยายามอย่าไปจับที่ ตัวจอนะครับให้จับที่ขอบขอบนะ นี่ พึ่งแทมแดมก็ได้มาประมาณนี้นะ เรียบร้อยแล้วครับก็เป็นการแกะกล่องง่ายๆเนาะให้เพื่อนๆได้ดูกันเดี๋ยวเราลองทดลองใช้ดูก่อนนะเดี๋ยวเรามารีวิวให้ฟังอีกทีนึงว่าจอตัวนี้มันโอเคไหมยังไงนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย